สวัสดีค่ะ พบกับครูทรายนะคะ คลิปนี้นะคะจะเป็นเฉลยแบบฝึกหัดที่ 10.4 อยากให้นักเรียนทำเอง อยากให้นักเรียนทำเองก่อนอีกแล้วนะคะ ก็ถ้าใครทำเสร็จแล้วก็มาลองดูกัน ข้อ 1 ถามว่าไอออนใดในสารประกอบของเกลือต่อไปนี้สามารถเกิดปฏิกิริยาไฮโดรไลซิสได้ ตัวที่จะเกิดปฏิกิริยาไฮโดรไลซิสได้จะต้องเป็นตัวอ่อน กรดอ่อนก็ได้เบสอ่อนก็ได้ ถึงจะเกิดปฏิกิริยาไฮโดรไลซิสได้ รู้ได้ยังไงว่ามันเป็นตัวอ่อน มันเป็นตัวที่ถ้ารวมกับไฮโดรเจน หรือไฮดรอกไซด์ออนแล้วจะไม่ใช่กรดแก่เบสแก่ นะคะ ลองดู ตัวนี้โพแทสเซียม <coughs> ตัวนี้โพแทสเซียมไซยาเนตเนาะ ตัวไอออนบวกของมันคือโพแทสเซียม ถ้าโพแทสเซียมรวมกับไฮดรอกไซด์ไอออนกลายเป็นโพแทสเซียมไฮดรอกไซด์เป็นเบสแก่ ถ้ามันรวมแล้วเป็นเบสแก่มันจะแตกตัว 100% มันจะไฮโดรไลซิสไม่ได้ ตัวที่ไฮโดรไลซิสได้คือตัวนี้นะคะไซยาไนด์นะคะไซยาไนด์รวมกับไฮโดรเจนก็จะเป็นกรดไซยานิกนะคะไฮโดรไซยานิกนะคะ ซึ่งมันเป็นกรดอ่อนก็ยังสามารถคงรูปไว้ได้อยู่ ต่อไปตัวนี้ ลิเธียม ลิเธียมตัวนี้อะไร นะคะกรดคาร์บอกซิลิกนะคะลิเธียมคาร์บอกซิเลตนะตัวลิเธียมมาจากลิเธียมฝั่งเนี้ย บางคนถามว่ารู้ได้ยังไงว่าตัวไหนจะมาจากกรดตัวไหนจะมาจากเบสตัวที่อยู่ฝั่งซ้ายของตารางธาตุหมู่1 2 3ตัวที่เป็นโลหะค่ะส่วนใหญ่มันจะมาจากเบสนะคะตัวนี้ลิเธียมอยู่หมู่1มาจากลิเธียมไฮดรอกไซด์เบสหมู่1เป็นเบสแก่ ส่วนตัวนี้ กรดคาร์บอกซิลิกนะคะตัวนี้คาร์บอกซิเลต เป็นตัวอ่อน นะคะก็ตัวนี้สามารถเอาไปไฮโดรไลซิสได้ต่อไปโซเดียม มาจากโซเดียมไฮดรอกไซด์เป็นเบสแก่ นะคะตัวนี้ เปอร์คลอเรต เปอร์คลอเรตเป็นยังไงเปอร์คลอเรตก็มาจากกรดเปอร์คลอริกเป็นกรดแก่ทั้งคู่ดังนั้นตัวนี้ไม่มี ตัวนี้ไม่มี ข้อ 4 แอมโมเนียมฟอสเฟตแอมโมเนียมตัวนี้เป็นเบสอ่อนไฮโดรไลซิสได้ฟอสเฟตตรงนี้มาจากกรดฟอสฟอริกซึ่งก็เป็นกรดอ่อนอยู่ดีนะคะตรงนี้ก็มาไฮโดรไลซิสได้ ต่อไปโซเดียมคาร์บอเนตโซเดียมมาจากโซเดียมไฮดรอกไซด์เป็นเบสแก่ คาร์บอเนตตัวนี้มาจากกรดคาร์บอนิกซึ่งเป็นกรดอ่อนเอามาไฮโดรไลซิสได้ ต่อไปโพแทสเซียมค่ะโพแทสเซียมมาจากโพแทสเซียมไฮดรอกไซด์เป็นเบสแก่ไฮโดรไลซิสไม่ได้นะคะไนตริก NO3 นะคะรวมเอาไปรวมกับไฮโดรเจนกลายเป็นกรดไนตริกก็เป็นกรดแก่เอามาไฮโดรไลซิสไม่ได้เหมือนกัน นะคะ ต่อไปข้อ 2 เขียนสมการแสดงปฏิกิริยาไฮโดรไลซิสของเกลือต่อไปนี้พร้อมระบุความเป็นกรดเบสของสารละลายเกลืออันดับแรกเรามาไฮไลท์ตัวที่เอามาไฮโดรไลซิสได้ก่อนข้อ 1 โพแทสเซียมฟอร์เมตโพแทสเซียมคือตัวนี้ฟอร์เมตคือตัวนี้ ฟอร์เมตมาจากกรดฟอร์มิกนะคะโพแทสเซียมเนี่ยเป็นตัวแก่ไฮโดรไลซิสไม่ได้ตัวที่ไฮโดรไลซิสได้คือตัวนี้คือกรดฟอร์เมตนะคะ ตัวที่ 2 แอมโมเนียมไนไตรท์ตัวนี้ไม่ใช่ไนตริกนะ ถ้าเป็น NO3 ไนตริกเป็นกรดแก่ แต่ไนไตรท์เป็นกรดอ่อน แสดงว่าตัวนี้เอามาไฮโดรไลซิสได้ทั้ง 2 ตัวเลยนะคะ ข้อ 3 แอมโมเนียมไฮโดรเจนคาร์บอเนต แอมโมเนียมเป็นเบสอ่อน ไฮโดรเจนคาร์บอเนตก็เป็นกรดอ่อน อันนี้เอามาไฮโดรไลซิสได้ทั้ง 2 ตัวเลยนะคะ โอเค ขออนุญาตเขียนในนี้นะครูไม่ได้เปิดหน้าใหม่นะคะ ตัว1ตัวข้อ 2.1 นะคะโพแทสเซียมฟอร์เมตก็เอาตัวฟอร์เมตมาเขียนสมการ เขาให้เขียนสมการไฮโดรไลซิสเนาะ ก็จะเป็น HCOO ลบ บวกกับน้ำนะคะ ก็จะได้ไฮโดรเจนไป 1 ตัว HCOOH บวก OH ลบ ได้เบสออกมา ได้ตัวนี้ออกมา แสดงว่าตัวนี้ก็จะมีความเป็นเบส เกลือนี้ก็จะมีเกลือที่มีสมบัติเป็นเบส หรือถ้าพิจารณาแบบที่ครูให้ดูนะ ตัวนี้เป็นกรดอ่อน ตัวนี้เป็นเบสแก่ ได้เป็นเกลือเบส โอเคไหม ต่อไป 2.2 ไฮโดรไลซิส2ตัว ตัวแรกแอมโมเนียมก่อน แอมโมเนียมไอออน บวกน้ำ ให้ไฮโดรเจนไป 1 ตัว ก็เหลือแอมโมเนีย บวกไฮโดรเนียมไอออน ตัวนี้นะคะ เปิดตารางนะคะ 10.4 ก็จะมีค่า K จะเป็นค่า Ka นะคะ Ka เท่ากับ 5.56 คูณ 10 ยกกำลังลบ 10 บางคนบอกว่า อ้าวทำไมมันเป็น Ka ล่ะ ตรงนี้มันเป็นคู่กรด โอเคไหม มันเป็นเบสก็จริง แต่ว่ามันเป็นคู่กรดอะ มันจะมีค่า Ka อยู่ด้วยนะคะ ส่วนไนไตรท์ NO2 NO2 บวกน้ำนะคะ ได้รับไฮโดรเจนมา บวก OH ลบ ตรงเนี้ยมีค่า Kb ไหม คือมันเป็นกรดใช่ปะมันเป็นกรดดังนั้นถ้าเปิดตารางอะเปิดตารางตัวเนี้ยมันจะไม่มีค่า Kb หรอก มันจะเป็นค่า Ka ซึ่งค่า Ka ของมันคือ 5.62 คูณ 10 ยกกำลังลบ 4 แต่เราอะจะพิจารณาค่าตรงเนี้ยเป็นค่า Ka ไม่ได้ ตรงนี้มันเป็นกรดนะ มันเลยเป็นค่า Ka แต่ตรงเนี้ยมันเป็นเบส เราต้องหาค่า Kb ซึ่งค่า Kb ของมันก็มาจาก Kw หาร Ka นะคะ Kw คือ 1.0 คูณ 10 ยกกำลังลบ 14 Ka ถ้าเปิดตามตารางจะได้ 5.62 คูณ 10 ยกกำลังลบ 4 ซึ่งจะได้มาเท่ากับ 1.78 คูณ 10 ยกกำลังลบ 11 ใครมากกว่าเกลือจะมีสมบัติเป็นดังนั้น ซึ่งค่าที่มากกว่าก็คือตัวไหน ก็คือตัวนี้ใช่ไหม ก็คือค่า Ka นะคะ ก็เลยมีสมบัติเป็นกรด มันเอามาไฮโดรไลซิสได้ทั้งคู่ แต่พอไฮโดรไลซิสแล้วอ่ะพิจารณาค่า K ค่า K ใครมากกว่า ก็จะมีสมบัติเป็นตามนั้นนะคะ ตัวนี้เป็น Ka เพราะว่าไฮโดรไลซิสออกมาแล้วได้กรด ก็เลยพิจารณาที่ Ka ในตารางมีค่า ตัวนี้ไฮโดรไลซิสแล้วแม้มันจะเป็นกรดก็ตาม แต่มาไฮโดรไลซิสปุ๊บมันได้เบส มันต้องดูค่า Kb ซึ่งจริงๆอ่ะตัวมันเป็นกรดใช่ไหม มันก็เลยไม่มีค่า Kb ในตาราง ในตารางมันเป็นค่า Ka เราก็เลยเอาค่า Kw มาหารค่า Ka ก็จะได้มาเป็น Kb ตัวนี้นะคะ ต่อไป 2.3 2.3 ตัวที่ไฮโดรไลซิสได้มี 2 ตัวเหมือนกัน ตัวแรกคือแอมโมเนียม นะคะ แอมโมเนียมเหมือนกันเลยแอมโมเนียมคือเหมือนตัวนี้เลย แอมโมเนียมไฮโดรไลซิสกับน้ำได้มาเป็นแอมโมเนีย แล้วก็ไฮโดรเนียมไอออนค่า K ก็คือเท่านี้ ขออนุญาตไม่เขียนแล้วกันนะ อีกตัวหนึ่งคือตัวนี้ค่ะ ไฮโดรเจนคาร์บอเนต ไฮโดรเจนคาร์บอเนตเนี่ยมันเป็นได้ทั้ง 2 กรณีคือรับโปรตอนกับให้โปรตอน ก็เขียนทั้ง 2 กรณีแล้วก็พิจารณาเอา นะคะ กรณีแรกคือเขียนกรณีที่มันให้โปรตอนไปก่อน ให้โปรตอนปุ๊บจะเหลือเป็น CO3 2 ลบบวกไฮโดรเนียมไอออน ตัวนี้พิจารณาค่า Ka นะคะ พิจารณาค่า Ka ก็จะได้เป็นเปิดตารางได้เลย ค่า Ka เขาก็จะเท่ากับ 4.68 คูณ 10 ยกกำลังลบ 11 อีกกรณีหนึ่งคือกรณีที่รับเข้ามา รับไฮโดรเจนไอออนเข้ามาก็จะเป็นกรดคาร์บอนิกมันแม้มันจะเป็นกรดคาร์บอนิกก็จริง แต่ว่ากรดคาร์บอนิกมันไม่ใช่กรดแก่ไง มันไม่ได้แตกตัว 100% นะคะ ได้ไฮดรอกไซด์ไอออน พิจารณา Kb Kb ตัวนี้จะได้เท่ากับ 2.24 คูณ 10 ยกกำลังลบ 8 ซึ่งพิจารณาตัวนี้นะคะ ตัวที่มีค่า Kb มากที่สุด เราจะพิจารณาทั้งหมด 3 ตัวด้วยกัน ตัวแรกคือตัวนี้คือ Ka ตัวนี้ อย่าลืมนะเราเอาจริงไม่เขียนแต่ว่าไม่ใช่ไม่มีนะเนี่ย คือตัวนี้นะคะ ตัวที่ 2 คือ Ka ตัวนี้ แล้วก็ Kb ตัวนี้ ตัวที่มีค่ามากที่สุดคือ Kb ตัวนี้ ดังนั้น เกลือแอมโมเนียมไฮโดรเจนคาร์บอเนตจึงเป็นเบส นะคะ เพราะว่ามีค่า Kb มากที่สุด โอเคไหม ประมาณนี้ ยากยากนิดนึง แต่ว่าไม่ได้ยากมาก มันยังไม่ชินอะมันยังไม่ชิน ถามว่า เอ้า ครูดูแบบเทคนิคครูได้ไหม ข้อ 2 กับข้อ 3 ดูไม่ได้ ต้องไปดูค่า Ka Kb อยู่ดี ซึ่งจะดูค่า Ka Kb ได้ก็ต้องเขียนสมการได้อยู่ดี เพราะว่าถ้าดูแบบดูเผินๆ เปิดตารางดูผ่านๆอย่างเงี้ย อาจจะผิดตั้งแต่ไนไตรที่อาจจะไปดู Ka แทนอะนะคะ ก็อาจจะต้องเขียนสมการนิดนึงเพื่อเช็คความถูกต้องถ้ายังไม่แม่นพอเนาะ เอาจริงๆเป็นครูแม่นครูก็น่าจะต้องเขียนถ้าเจอตัวอ่อนทั้งคู่ ต้องเขียนไฮโดรไลซิสเพื่อเป็นการเช็คอีกทีหนึ่งนะคะ ประมาณนี้นะคะสำหรับเฉลยแบบฝึกหัดตรงนี้ ถ้าใครทำได้แสดงว่านักเรียนมีความเข้าใจในเรื่องการไฮโดรไลซิสละนะคะ ในเรื่องสมบัติของเกลือพอสมควรละนะคะ ถ้าชอบถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ครูด้วยในคลิปนี้นะคะ แล้วพบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ